ยูโร 2024 นะครับ รอบ 16 ทีมสุดท้าย เตะครบทุกนัดทุกคู่ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ได้ 8 ทีมสุดท้ายไปเล่นในรอบ quarter final นะครับ Final 8 นะครับ ครบแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เราได้ฮอลแลนด์กับตุรกีเป็นอีก 2 ทีมนะครับ ที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้าย คู่ที่เพิ่งจบลงไปนะครับ ก็เหนือความคาดหมายอยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะเดิมทีคิดว่าทีมออสเตรียน่าจะเป็นทีมม้ามืดตัวสอดแทรกนะครับ จากผลงานสร้างสรรค์ของราฟ รังนิกนะครับ และเมื่อฟอร์มเมื่อคืนนี้ก็นะต้องบอกว่าออสเตรียทำได้ดี แล้วก็น่าชนะด้วยนะ แต่นั่นแหละครับฟุตบอลนะครับ สุดท้ายกลายเป็นตุรกีนะครับ สามารถเบียดเอาชนะออสเตรียไปได้ 2 ประตูต่อ 1 นะครับ จังหวะ โอ้โห ออสเตรียเสียประตูไวด้วยนะครับ ตั้งแต่นาทีที่ 2 เลยนะครับ เปิดเกมมายังไม่ทัน เครื่องยังไม่ทันร้อนเลยนะครับ เสียประตูไปซะแล้วนะครับ แล้วก็มาเสียประตูที่ 2 การเสียถึง 2 ประตูเนี่ยมันก็กลับมายากแล้วนะครับ ก็ตุรกีก็แพ็คเกมแล้วก็ผู้รักษาประตูก็ผีเข้านะครับ ก็สามารถผ่านออสเตรียเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ เป็นทีมสุดท้ายเมื่อคืนนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้คู่ 5 ทุ่มนะครับฮอลแลนด์ก็ปราบผีดิบโรมาเนียไป โอ้โหนะโคดี้ คักโปก็ top form เมื่อคืนนี้นะครับ ทั้งยิงทั้งจ่าย ก็เอาชนะโรมาเนียไปขาวสะอาดนะครับ 3 ประตูต่อ 0 เป็นทีมที่น่าจับตามองอีกทีมหนึ่งเพราะอยู่เนี่ยต้องบอกว่าสายที่ไม่ได้มีทีมยักษ์ใหญ่อย่างสายบนนะครับ เมื่อวานนี้ต้องขออภัยนะที่พูดบอกว่าทั้งทีมที่แข่งกันเมื่อคืนนี้จะต้องไปเจอกับทีมที่ชนะกันเมื่อวานนี้อย่างพวกสเปนพวกไม่ใช่อย่างพวกฝรั่งเศสโปรตุเกสนะครับเอ้ยใช่นะครับจริงๆแล้วรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยฮอลแลนด์นี่แหละนะครับจะมาพบกับตุรกีนะส่วนฝรั่งเศสนะครับก็จะต้องชนกับโปรตุเกสทำซุปเปอร์บิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนอกเหนือจากคู่สเปนกับเยอรมนีเจ้าภาพนะครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ต้องบอกว่าทีมใหญ่นะครับบิ๊กเนมทั้งหลายก็พาเหรดกันมาได้ เกือบ ครบทุกทีมแต่ขาดหายไปก็อิตาลีแหละนะครับนะอิตาลีนี่ถือว่าพลิกความคาดหมายนะครับกลายเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ส่วนเบลเยียมก็พอจับติ้วมาเจอ ฝรั่งเศส มันก็นะเข้าใจได้นะครับมันฝรั่งเศสเขาก็เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับก็ บทสรุปนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ จะเตะ กัน ในวันศุกร์ วันเสาร์นี้นะครับ วันศุกร์วันเสาร์นี้นะครับเดี๋ยว ใคร คู่ไหนแข่งก่อนแข่งหลังนะครับ เดี๋ยวมาติดตาม กันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าโหเห็นโปรแกรมแล้ว ซูเปอร์บิ๊กแมตช์คู่เอกแน่นอนครับทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติ เจ้าภาพ เยอรมนีนะครับ และก็คู่รองคู่เอกนะ <laughs> ในสายแข็งสายบนด้วยกันนี่นะครับ ฝรั่งเศสพบโปรตุเกส ของพี่โดนะครับ และ สองคู่นี้ถ้าใครชนะก็ต้องไปหักด่านกันเองนะครับเพื่อจะไปหาตัวแทนเข้าไปชิงชนะเลิศ อีกสายหนึ่งสินะ อังกฤษนะครับ เจอสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> นะ <laughs> ฮอลแลนด์พบตุรกี แหมนะเอาแบบ ไม่ bias นะ โอกาสที่อังกฤษจะต้องมาโคจรมาพบกับฮอลแลนด์เพื่อ ชิงตั๋วชิงดำเข้าไป ชิงชนะเลิศกับสายแข็งเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงนะครับ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ ดูสถานการณ์ แวดล้อม เราค่อยมา วิเคราะห์ผลการแข่งขันกันยูโร 2024 นะครับพัก 2 วัน วันนี้วันพุธและก็พรุ่งนี้วันพฤหัสบดี กลับมาเตะอีกทีคืนวันศุกร์นะครับ มี2คู่เลยนะครับ 5 ทุ่มตี 2เหมือนเดิมแล้วก็ อีกคู่หนึ่งอีก2คู่ก็จะไปเตะคืนวันเสาร์ 5 ทุ่มตี 2เพื่อ เอา4ทีมเข้าไปสู่รอบ รองชนะเลิศ ติดตามนะครับผลการแข่งขัน น่าสนใจทั้งสิ้นเพราะหลังจากนี้มีแต่ บิ๊กแมตช์ ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ทีมใหญ่ทั้งสิ้นนะครับส่วนโคปาอเมริกา แม่ อุรุกวัยของน้องหนุนก็ยังไม่ยอม ลดลาวาศอกนะครับเขี่ยเจ้าภาพสหรัฐอเมริกาตกรอบ แบ่งกลุ่มรอบ16ทีมสุดท้ายไปเสียแล้วนะครับ ก็ ส่วนวันนี้นะครับบราซิลโคลัมเบียนะคู่เอกนะครับ บราซิลก็ของ อลิซงเบเกอร์นะครับ <laughs> แต่ของก็จดจดจดจ้องจ้องแต่ ผู้เล่นของลิเวอร์พูลแหละนะครับ โคลัมเบียก็รุยส์ดีอาสนะครับ ก็ ติดตาม เช้านี้แหละนะครับคิกออฟ8โมงเช้านะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มนะครับ ก็ เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้าย วันสุดท้าย ซึ่งก็จะได้ 8 ทีมสุดท้ายเหมือนกับ ยูโร 2024 เช่นเดียวกันนะครับ ชื่อก็ เห็นอยู่นะครับ อาร์เจนตินานี่แน่นอนอยู่แล้วทั้งบราซิลทั้ง โคลอมเบียและก็อุรุกวัยนะครับ อีก 4 ทีม เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นทีมอะไรบ้างนะครับมีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่ได้พบกันวันนี้ สังหรณ์ใจว่า สิงโตจะคำราม ไม่คราวไหนก็คราวนี้แหละนะครับ <laughs> มีสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ